สวัสดีค่ะ พบกับ每日中文词林ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันอัศวทวีโชค Mahuizhen ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กับคำว่าชื่อเหอที่แปลว่าเหมาะสมนะคะ โดยใช้เป็นคำกริยากันไปแล้ว วันนี้ค่ะนิจะพาคุณผู้ชมไปดูคำว่าเหมาะสมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะใช้เป็นคำคุณศัพท์ค่ะ ถ้าเราจะพูดถึงคำว่าเหมาะสมในแบบที่เป็นคำคุณศัพท์นะคะ เราจะพูดได้ว่าเหอชื่อเหอชื่อต่างกับคำว่าชื่อเหอชื่อเหอที่เป็นคำว่าเหมาะสมเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นคำกริยาค่ะ และสำหรับตัวอย่างประโยคที่นินนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ ก็คือ你穿这套衣服很合适你穿这套衣服很合适你ก็คือคุณนะคะ穿แปลว่าสวมใส่ค่ะ这套衣服ก็คือเสื้อผ้าชุดนี้นะคะ很แปลว่ามากและ合适ก็แปลว่าเหมาะสมแบบที่เป็นคำคุณศัพท์นั่นเองค่ะ รวมกันทั้งประโยคนะคะ你穿这套衣服很合适คุณใส่ชุดนี้แล้วดูเหมาะมากนั่นเองค่ะ และสำหรับคราวหน้านะคะ ภาษาจีนวันละนิดกับนีนิดาวันจะมีคำว่าอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้นิลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ใจเจีย